สวัสดีค่ะช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทอดพระเนตรการแสดงดนตรีออเคสตราเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 วันนี้เวลา 18:04 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปหอประชุมนวมภูมินทร์อาคารนวมภูมินทร์วชิราวุธวิทยาลัย ทอดพระเนตรการแสดงดนตรีออเคสตราเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ซึ่งคณะกรรมการส่งเสริมกิจการสถาบันดนตรีกัลยาณิวัฒนาร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดขึ้นด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจเพื่อประโยชน์สุขของประเทศชาติและประชาชน โดยคัดสรรบทเพลงอันทรงคุณค่าบรรเลงโดยวงออเคสตราประกอบด้วยนักศึกษาจากสถาบันดนตรีกัลยาณิวัฒนาสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์นักเรียนดุริยางค์จาก3เหล่าทัพและสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ได้รับการสนับสนุนจากวชิราวุธวิทยาลัยมีนายนิโคโล อุมเบโต โฟรอนเป็นวัทยากร โอกาสนี้ทอดพระเนตรการแสดงดนตรีออเคสตราประกอบด้วยเพลง Crown Imperial Coronation March ประพันธ์โดยเซอร์วิลเลียม วอร์ตัน Emperor War Opus 437 ประพันธ์โดยโยฮัน สตราส์ที่ 2 Music for the Royal Fireworks HWV 351 ประพันธ์โดยจอร์จ เฟเดริก เฮนเดล และเพลงสนอเสียสำเนียงสยามซึ่งเป็นการแสดงครั้งแรกประพันธ์ขึ้นเพื่อเริ่มเฉลิมฉลองในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 โดยศาสตราจารย์ณรงค์ฤทธิ์ธรรมบุตร ศิลปินแห่งชาติพุทธศักราช 2564 สาขาศิลปะการแสดง ดนตรีสากล ประพันธ์เพลงคลาสสิก สถาบันดนตรีกัลยาณิวัฒนาจัดตั้งขึ้นเพื่อเทิดพระเกียรติและสืบสานพระปณิธานของสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ในการพัฒนาบุคลากรที่มีความสามารถพิเศษทางด้านดนตรีคลาสสิกให้มีมาตรฐานในระดับสากล รวมทั้งส่งเสริมความรู้ความเข้าใจอันดีเกี่ยวกับดนตรีคลาสสิกสู่สาธารณชน โดยการเป็นตัวหลักสำคัญในการเผยแพร่ความรู้และประสบการณ์ทางด้านดนตรีคลาสสิกให้กับสังคมไทย เมื่อจบการแสดงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศโทภักดีแสงชูโตผู้ช่วยราชเลขานุการในพระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเชิญช่อดอกไม้พระราชทานมอบให้แก่ผู้แทนนักแสดงผู้ประพันธ์บทเพลงและวาทยากรรวม 4 คน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชทานเพลิงศพนายสมส่วนพรหมสว่างหรือเพลินพรหมแดนศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงดนตรีไทยลูกทุ่งพุทธศักราช 2555 วันนี้เวลา 17:30 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปวัดพระศรีมหาธาตุในการพระราชทานเพลิงศพนายสมส่วนพรหมสว่างหรือเพลินพรหมแดนศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงดนตรีไทยลูกทุ่งพุทธศักราช 2555 ถึงแก่กรรมด้วยโรคชราเมื่อวันที่ 3 สิงหาคม 2567 สิริอายุ 85 ปี นายสมส่วนพรหมสว่างเกิดเมื่อวันที่ 12 มิถุนายน 2482 อำเภออรัญญประเทศจังหวัดปราจีนบุรีซึ่งปัจจุบันแยกออกมาเป็นจังหวัดสระแก้ว นายสมส่วนเป็นบุตรของนายปลื้มและนางตุ่นพรหมสว่างศึกษาในระดับประถมศึกษาที่โรงเรียนเทศบาลบ้านกิโล2หลังจากสำเร็จการศึกษาในระดับประถมศึกษาแล้วได้ช่วยพ่อแม่ทำนาอยู่ระยะหนึ่งจากนั้นบรรพชาเป็นสามเณรและจำพรรษาอยู่ที่วัดเสวตฉัตรกรุงเทพมหานคร เมื่อสอบได้นักธรรมโทจึงลาสิกขาออกมาช่วยบิดามารดาทำนาเนื่องจากชื่นชอบการร้องเพลงนายสมส่วนได้สมัครเข้าประกวดร้องเพลงตามงานต่างๆ และได้เข้ามาร้องเพลงในคณะรำวงคณะตาเหมือนเมื่อสถานีวิทยุยานเกราะประกาศรับสมัครประกวดร้องเพลง นายสมส่วนได้สมัครเข้าแข่งขันและได้รับรางวัลชนะเลิศ ภายหลังได้เข้าคณะวงดนตรีชุมนุมศิลปินของครูจำรัดวิภาตวัฒน์ ซึ่งเป็นคนเปลี่ยนชื่อจากสมส่วนพรหมสว่างมาเป็นเพลินพรหมแดน จนได้บันทึกแผ่นเสียงเพลงแรกในชีวิตคือเพลงทุ่งร้างนางลืมต่อมาเพลินพรมแดนได้แยกตัวออกมาตั้งวงดนตรีเพลินพรมแดนโดยเป็นผู้ประพันธ์เองและร้องเองแนวเพลงที่ทำให้ประสบความสำเร็จเป็นเพลงที่มีเนื้อร้องและคำพูดในแนวตลก จนได้รับสมญานามว่าราชาเพลงพูด เพลงแรกที่เพลินพรมแดนได้ร้องและพูดในเพลงคือสมัครด่วน ต่อมาในปี 2513 ได้แสดงภาพยนตร์ไทยเรื่องฝนใต้เรื่องฝนเหนือและระเริงชน สำหรับวงดนตรีเพลินพรมแดนได้ยุบวงดนตรีไปนานแล้วแต่ยังร้องเพลงตามงานต่างๆเพลินพรมแดนมีผลงานทั้งหมด 27 ชุดเพลงดังเช่นวาสนายาจกอย่าลืมเมืองไทยชมกรุงมนรักบ้านไร่คำมั่นสัญญาเพชรฆาตรัก ในปี 2555 เพลินพรมแดนได้เป็นศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงดนตรีไทยลูกทุ่งและได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันเป็นที่สรรเสริญยิ่งดิเรกคุณาภรณ์ชั้นที่ 4 จตุตถดิเรกคุณาภรณ์ในปี 2556 ด้านครอบครัวสมรสกับนางสกุลตลาพรหมสว่างมีบุตร1คน องคมนตรีเชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่ราษฎรและผู้ปฏิบัติงานโครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถจังหวัดพะเยา ค่ำวันนี้นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีเป็นประธานเปิดงาน1ทศวรรษมหัศจรรย์ 10 plus ชาติพันธุ์แม่สายครั้งที่ 10 จัดขึ้นระหว่างวันที่ 6 ถึง 11 ธันวาคม 2567 เพื่อส่งเสริมและอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมภูมิปัญญาและวิถีชีวิตของกลุ่มชาติพันธุ์ในอำเภอแม่สายตลอดจนเพื่อนบ้านอาเซียนให้เป็นที่รู้จักแก่นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติภายในงานมีการแสดงลานวัฒนธรรมจากกลุ่มชาติพันธุ์ตลอดจนการจัดแสดงและจำหน่ายสินค้าชุมชนโอท็อปของดี4ภาคทั่วประเทศ วันนี้นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคเหนือพร้อมด้วยมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เดินทางไปโครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถบ้านหนองห้าอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยา เชิญสิ่งของพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่ราษฎรและผู้ปฏิบัติงานสร้างความปลื้มปิติที่ทรงห่วงใยประสบนิกรเสมอมา จากนั้นองคมนตรีและคณะฟังบรรยายสรุปผลการดำเนินงานโครงการพร้อมเยี่ยมเยียนราษฎร สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงได้มีพระราชดำริให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องหาแนวทางแก้ไขปัญหาเรื่องที่ทำกินโดยให้ราษฎรเหล่านั้นเข้ามาช่วยฟื้นฟูสภาพป่าจัดทำเป็นโครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่และมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถสนับสนุนฝึกอบรมศิลปาชีพปัจจุบันทรัพยากรธรรมชาติในพื้นที่โครงการมีความอุดมสมบูรณ์ราษฎร 12 ครัวเรือน 52 คนสามารถใช้ประโยชน์จากพื้นที่ป่าสามารถดำรงชีวิตได้อย่างเกื้อกูลกับป่า ต่อมาคณะเดินทางไปฐานปฏิบัติการบ้านผาแดงล่างกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ 326 อำเภอเชียงคำเชิญถุงพระราชทาน 40 ถุงมอบแก่ผู้ปฏิบัติงานหน่วยงานความมั่นคงได้แก่ฐานปฏิบัติการตำรวจตระเวนชายแดนบ้านผาแดงล่างและฐานปฏิบัติการตำรวจตระเวนชายแดนบ้านห้วยปุ้มพร้อมทั้งเชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปกล่าวให้รับทราบ จากนั้นองคมนตรีและคณะเดินทางไปโครงการสถานีพัฒนาการเกษตรที่สูงตามพระราชดำริบ้านสันติสุขบ้านขุนกำลังอำเภอปงเชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่ราษฎรและผู้ปฏิบัติงานจากนั้นองคมนตรีและคณะเยี่ยมเยียนราษฎรและฟังบรรยายสรุปผลการดำเนินงานโครงการ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงมีพระราชดำริเมื่อปี 2548 ให้จัดตั้งสถานีพัฒนาการเกษตรที่สูงแห่งนี้เพื่อฟื้นฟูระบบนิเวศต้นน้ำให้สมบูรณ์และตั้งธนาคารข้าวปัจจุบันราษฎร 629 ครัวเรือนรวม 3,375 คน มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นมีรายได้เพียงพอในการส่งบุตรหลานให้ได้รับการศึกษาจำนวน 712 คน สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิระลึกถึงพระรัตนตรัยว่าเป็นสรณะที่พึ่งที่ยึดถืออันเป็นทางเป็นธรรมที่พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้โดยชอบเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรวันที่ 5 ธันวาคม 2567 และวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาวันที่ 7 ธันวาคม 2567 ผ่านแอปพลิเคชันสมาธิเสบียงบุญตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 10 ธันวาคม 2567 ทั้งนี้สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ทั้ง Play Store และ App Store สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพร สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดา เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติวันที่ 7 ธันวาคม 2567 ผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ www.royaloffice.th ระหว่างวันที่ 6 ถึง 8 ธันวาคม 2567 จบข่าวในพระราชสำนักสำหรับวันนี้ดิฉันชุติมาพึ่งความสุขสวัสดีค่ะ
เพื่อเฉลิมพระเกียรติ